คือความรักมันก็มีหลายรูปแบบใช่ไหม อย่างน่ารักอาก็คือน่ารักอา แต่น่าอยากรู้ว่าความรักแบบแฟนเป็นยังไงอะ
ความรักแบบแฟนเหรอ ให้ตอบก็คงตอบเหมือนเดิม ถ้ามีก็รู้สึกเองอะ เวลาเราอยากทำอะไรดีๆให้ใคร อยากดูแลใคร
เราเซ็กมันเกี่ยวกันปะ
มันก็เกี่ยวแหละ มีความรักมาก่อน เดี๋ยวเรื่องพวกนี้มันก็ตามมาเอง
แต่คนเราก็มีเซ็กกันโดยที่ไม่ต้องรักก็ได้นี่
ก็ใช่ ก็ไม่เถียงหรอก แต่มีเซ็กด้วยความรักกับกับจัดเซ็กนี่มันต่างกันนะ
แล้วสมมติว่าตอนนี้เรารักรักเขาอยู่ แล้ววันหนึ่งไม่รักเขาแล้ว เซ็กมันจะเปลี่ยนไปปะ
ไม่รู้ดิ
อายังรักเจชอลลี่เหมือนเดิมปะแล้วเขายังรักอาเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมถึงไม่รู้อะ
พออยู่กันไปนานๆแล้ว อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปมั้ง
อาก็ตอบได้ทันทีเลยนะว่ายังรักเขาเหมือนเดิมอาเป็นคนดีจังถ้าวันหนึ่งน้าอยากมีแฟนน้าก็อยากหาแฟนให้ได้เหมือนอา
พ่อ
รักรักของเธอนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าเธอรักกันแค่ชั่วคราวหรือฉันควรต้องยอมรับความจริง